มีหญิงคนหนึ่งชื่อนางบุญเรือน หน้าตาสะสวย ยิ้มแย้มอ่อนหวาน ดูภายนอกเหมือนคนใจดีมีเมตตา แต่แท้จริงแล้ว เบื้องลึกในใจของนาง กลับดำมืดเยี่ยงเถ้าถ่าน นางได้ออกเรือนกับชายชาวบ้านคนหนึ่ง ชื่อนายคำดี คำดีเป็นชายซื่อตรง อ่อนโยนและมีน้ำใจ เขามักช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นใครในหมู่บ้าน หากมีเรื่องเดือดร้อน เขาจะยื่นมือเข้าช่วยโดยไม่ลังเล ด้วยความดีและจิตใจเอื้อเฟื้อของเขา ผู้คนทั่วทั้งหมู่บ้าน จึงพากันเรียกขานด้วยความชื่นชม ว่าคำดี ผู้มีใจบุญ วันหนึ่ง นางบุญเรือนเห็นผัวถือกล้วย กำลังจะออกจากเรือน ก็เอ่ยถามขึ้นเสียงห้วน
เอ็งจะเอากล้วยไปไหนอีก
พักนี้ชาวบ้านหากินกันลำบาก ข้าเลยคิดว่าจะเอากล้วยไปฝากซิหน่อย
มีของกินก็เก็บไว้กินบ้างเถิดคำดี คนพวกนั้นเป็นพ่อเป็นแม่เอ็งหรือไร ชอบเอาของไปให้อยู่เรื่อย จนของในเรือนจะหมดอยู่แล้ว
เรามีพออยู่พอกินแล้วบุญเรือน อีกอย่าง กล้วยพวกนี้ถ้าปล่อยไว้นานก็คงเน่าเสียเปล่า สู้เอาไปแบ่งให้คนอื่นได้อิ่มด้วย ยังดีกว่าทิ้งให้สูญ
นางบุญเรือนฟังแล้วได้แต่ถอนหายใจ ในใจทั้งรำคาญ ทั้งน้อยใจ ว่าผัวของตนไม่เคยเห็นค่าความเหนื่อยยากของเมียเลย ส่วนนายคำดีนั้น ยังคงเดินออกจากเรือนด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับมือที่ถือกล้วย นานวันเข้า นางบุญเรือนก็เริ่มทนไม่ไหว ทุกวันยามกลับถึงเรือน นายคำดีจึงถูกดุด่าว่ากล่าวอยู่เป็นนิจ
ต่อแต่นี้เอ็งห้ามไปช่วยใครโดยไม่คิดเงิน ผัวคนอื่นเขาทำงานได้เงินได้ทอง มีแต่เอ็งนั่นแหละ ที่ชอบเอาแรงไปให้เขาฟรีๆอยู่เรื่อย
คนเหล่านั้นเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ ข้าจะไปคิดเงินกับเขาได้อย่างไร เราอยู่หมู่บ้านเดียวกัน ก็ต้องช่วยเหลือกันไปเป็นเรื่องธรรมดา
เอ็งก็พูดแบบนี้ทุกที วันๆเอาแต่ทำบุญทำทาน จนเราแทบไม่มีจะกินอยู่แล้ว หากยังเป็นเช่นนี้ อีกไม่นานข้าคงต้องไปขอข้าวบ้านคนอื่นกินแน่
เสียงของนางบุญเรือนดังขึ้น พร้อมกับโยนถังข้าวกระแทกพื้นเสียงดัง นายคำดีได้แต่นิ่ง ไม่กล้าเอื้อนเอ่ยคำใดออกมา เพราะความรักที่มีต่อเมีย มันมากเกินกว่าจะโต้เถียงหรือถือโทษโกรธา เขาได้แต่คิดในใจว่า ต่อให้อธิบายอย่างไร เมียของเขาก็คงไม่เข้าใจอยู่ดี จนวันหนึ่ง ฟ้าฝนตกลงมาไม่ขาดสาย น้ำป่าจากเขาไหลหลากลงมาท่วมทุ่ง เสียงลมหวีดหวิว ปะทะหลังคาจนไม้ไผ่แทบหลุด ข้าวของลอยละล่องอยู่เต็มลำคลอง เห็นแล้วชวนให้หดหู่ใจ นางบุญเรือนเห็นนายคำดี กำลังหยิบเชือกและตะกร้าขึ้นบ่า ท่าทางร้อนรนจนรู้ได้ทันทีว่า เขาคงคิดจะออกไปช่วยชาวบ้านอีกตามเคย นางจึงรีบเดินเข้ามาขวางไว้
เอ็งอย่าไปเลย ฝนตกหนักนัก น้ำไหลแรง เอ็งจะเป็นอันตราย
ยายทองสุขแกอยู่เรือนคนเดียว ฝนตกน้ำหลากแบบนี้ กลัวน้ำจะท่วมถึงบ้านแก ข้าไปก่อนนะ แล้วจะรีบกลับมา
นางบุญเรือนได้แต่เม้มปาก ความโกรธกับความหวงมันปนกันจนพูดไม่ออก สุดท้ายก็ได้แต่ยืนมองผัวแบกของออกจากบ้าน ท่ามกลางสายฝนที่เทกระหน่ำ ใจของนางในตอนนั้นเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง นางคิดอยู่เสมอว่า ทำไมผัวจึงไม่เคยฟังคำพูดของนางเลยสักครั้ง ทุกครั้งที่นางห้าม ก็เหมือนลมพัดผ่านหูไปเฉยๆ ยิ่งพูดก็ยิ่งเหมือนถูกละเลย จนในใจเริ่มขมขื่น คิดไปว่าผัวเห็นคนอื่นสำคัญกว่าตน นางได้แต่มองแผ่นหลังของนายคำดี ที่ค่อยๆลับสายตาไปท่ามกลางสายฝน ความรู้สึกทั้งห่วง ทั้งโกรธ ทั้งเสียใจปะปนอยู่ในอก บ้านของยายทองสุขตั้งอยู่ริมน้ำ หลังเก่าเสียจนฝาบ้านเริ่มผุ พอคลื่นซัดแรงๆ ฝากระดานก็หลุดกระเด็น น้ำทะลักเข้าไปเต็มเรือน ยายแก่ร้องขอความช่วยเหลือ แต่ใครเล่าจะกล้าออกจากบ้านกลางพายุ มีเพียงนายคำดีเท่านั้น ที่คว้าเชือกเส้นใหญ่กับไม้ไผ่พาดบ่า วิ่งฝ่าฝนไปช่วยยายทองสุข ทั้งที่ฝนเทกระหน่ำ น้ำเชี่ยวแรงจนแทบพัดคนล้ม แต่เขาก็ไม่ย่อท้อ มือหนึ่งจับเชือก อีกมือค้ำไม้ ลุยน้ำไปอย่างไม่คิดชีวิต จนในที่สุด ก็ช่วยยายทองสุขขึ้นจากเรือนเก่ามาได้โดยปลอดภัย พอร่างยายทองสุขถูกช่วยขึ้นมาจากน้ำได้ แกก็หายใจหอบเฮือกเฮือก ตัวสั่นระริกด้วยความหนาว น้ำฝนยังตกพรำๆ ฟ้าก็ยังร้องคลืนคลืนอยู่ไกลๆ นายคำดีจับแขนแกไว้แน่น กลัวว่าคลื่นจะซัดกลับไปอีก ยายทองสุขเมื่อพ้นภัย ก็ยกมือขึ้นพนมไหว้ทั้งน้ำตา
คำดีเอ้ย ข้าขอขอบคุณ ถ้าไม่ได้เอ็งช่วยไว้วันนี้ ป่านนี้ข้าคงจมหายไปกับน้ำแน่แท้ ขอให้เอ็งมีแต่ความสุขความเจริญเถิดลูกเอ้ย ความดีของเอ็งครานี้ ยายจักจำไว้จนสิ้นลมหายใจ
นายคำดีรีบประนมหัตถ์รับ พลางยิ้มอย่างอ่อนโยน คำพูดนั้นลอยแผ่วไปตามสายฝน เหมือนพรจากคนเฒ่าที่ออกมาจากใจจริง ฝ่ายชาวบ้านต่างซาบซึ้งใจ บ้างก็เอ่ยคำขอบคุณ บ้างก็ช่วยกันหยิบยื่นผ้าห่มและของใช้ให้ยายทองสุข ผู้เฒ่าที่เรือนถูกน้ำพัดเสียหาย แต่พอกลับถึงเรือน ก็ไม่ใช่คำชมที่รออยู่ มีเพียงเสียงแหลมของนางบุญเรือน ดังขึ้นออกมาจากในครัว
เองจะไปช่วยเขาทำไม เรือนของเรายังแทบจะแย่ คนอื่นจะเป็นจะตายก็เรื่องของมันเถิด เองจะสนใจทำไมกัน แล้วนี่จะเอาโรคเอาไข้กลับมาบ้านด้วยหรือไม่
นางพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาจนคนฟังขนลุก นายคำดีได้แต่นิ่ง ไม่เถียง ไม่โต้ เพียงยกมือไหว้เมีย แล้วเดินขึ้นเรือนไปเงียบๆ น้ำฝนยังหยดตามตัวไม่ทันแห้งดี เขาก็ทรุดตัวนั่งลงข้างเสาเรือน แววตาเหนื่อยล้าแต่ยังอ่อนโยน เหมือนคนที่ยอมทุกอย่างเพราะความรัก ไม่นานนัก หลังจากเหตุการณ์วันนั้น นายคำดีก็เริ่มล้มป่วยไข้จับหนักเพราะตากฝนช่วยคน ร่างผอมๆของเขานอนซมอยู่บนเตียงไม้ เสียงไอเบาๆดังเป็นระยะ แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังฝืนยิ้ม เมื่อมีใครแวะมาเยี่ยมเยียน
คำดีเอ้ย ยายกับพวกชาวบ้านเอากับข้าวมาให้ กินหน่อยนะลูก จะได้มีกำลัง
ยายทองสุขพูดด้วยเสียงอ่อนโยน พร้อมยื่นปิ่นโตให้ นายคำดีที่นอนซมอยู่บนเสื่อยกตัวขึ้นนิด พลางยกมือไหว้ ขณะนั้นเอง ชาวบ้านคนหนึ่งก็เอ่ยขึ้น
ไม่ต้องเกรงใจดอกคำดี เอ็งช่วยพวกข้ามาก็หลายหน คราวนี้ถึงตาพวกข้ามาช่วยเอ็งบ้าง
บรรยากาศในเรือนเต็มไปด้วยความอบอุ่น แม้เพียงข้าวถ้วยแกงชาม แต่กลับมีน้ำใจและความห่วงใยอัดแน่น จนล้นหัวใจของชายผู้ซื่อสัตย์ ฝ่ายนางบุญเรือนหาได้มีเมตตาไม่ ในใจกลับเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง นางเห็นผัวนอนป่วยก็ไม่คิดจะเช็ดเหงื่อ หรือต้มน้ำขิงให้สักถ้วย กลับเอ่ยคำเย้ยหยันด้วยเสียงแข็ง
เอ็งป่วยก็สมควรแล้วล่ะ ชอบสอดมือช่วยคนอื่นดีนัก ก็เลยได้โรคกลับมา ครานี้เห็นหรือยังว่าความดีมันกินไม่ได้
คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดใจ นายคำดีได้แต่หลับตานิ่ง เพียงแผ่วเสียงออกมาเบาๆ
ข้าทำไปด้วยใจเมตตา จะให้โกรธโทษใครได้เล่า
อาการของเขาทรุดลงเรื่อยๆ ร่างกายซูบผอม อ่อนแรงจนแทบไม่มีเรี่ยวแรงจะพูด คืนหนึ่ง ลมพัดแผ่วเบา เสียงฝนโปรยลงมาเป็นสายบางๆ ในเรือนไม้เก่าที่เงียบงัน นายคำดีสิ้นใจไปอย่างสงบ ไม่มีแม้เงาเมียอยู่ข้างกาย มีเพียงเสียงตะเกียงริบหรี่ที่ไหวเอนตามแรงลม ราวกับร่ำไห้ให้ชายผู้มีใจซื่อ ผู้จากไปอย่างโดดเดี่ยว รุ่งเช้าวันต่อมา เมื่อข่าวการตายของนายคำดีแพร่ไปถึงหูชาวบ้าน ทุกคนต่างพากันมาที่เรือนด้วยความเศร้าใจ ชายหญิงในหมู่บ้านช่วยกันจัดแจงศพ เตรียมฟืน เตรียมผ้า หาน้ำมาล้างตัวให้ผู้ตาย ด้วยความอาลัยในความดีที่เขาเคยทำ ส่วนนางบุญเรือนกลับนั่งนิ่งอยู่ในเรือน ไม่ยอมออกแรง ไม่ยอมออกเงินช่วยแม้แต่น้อย ผู้คนต่างมองหน้ากันอย่างเวทนา
ตายไปแล้วก็เรื่องของมัน จะมาทำพิธีอะไรให้สิ้นเปลือง
นางบุญเรือนพูดด้วยคำสั้นๆ พลางหันหลังให้เสียงร่ำไห้ของชาวบ้าน ไม่มีแม้ความเศร้า หรือความอาลัยใดๆอยู่ในสายตา เพราะในใจของนางยังมีทิฐิ ที่ผัวไม่ฟังสิ่งที่นางเตือนมาโดยตลอด สุดท้าย งานศพของนายคำดีจึงได้ถูกเผาด้วยแรงศรัทธาของคนทั้งหมู่บ้าน แต่ไร้เงาของเมียผู้เป็นที่รัก ความดีที่เขาทำไว้ยังอยู่ในใจของผู้คน ส่วนความเย็นชาของนางบุญเรือน นับเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมที่กำลังค่อยๆแผ่รากลงในชีวิตของนางเอง หลังจากนายคำดีสิ้นลมหายใจไป ความดีที่เขาทำไว้ตลอดชีวิตก็ไม่สูญเปล่า เพราะบุญกุศลจากการช่วยเหลือผู้คนด้วยใจเมตตา ได้ส่งผลให้ดวงวิญญาณของเขาไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นฟ้า ที่นั่นมีแสงเรืองรอง ละมุนดุจแสงจันทร์ยามค่ำ กลิ่นดอกไม้ทิพย์ลอยคลุ้งทั่วแดนสวรรค์ นายคำดีในเพศเทวดา นุ่งห่มด้วยผ้าทิพย์สีเงินใสสะอาดตา ใบหน้ายังอ่อนโยนเหมือนครั้งยังเป็นมนุษย์ แม้จะได้อยู่ในที่สุขเกษมเช่นนั้น แต่ใจของเทวดาคำดีก็ยังไม่อาจสงบลงได้ เพราะยังห่วงหญิงคนหนึ่งที่ทิ้งเขาไว้เบื้องหลัง หญิงที่เขาเคยรักจนหมดหัวใจ ในยามค่ำของสวรรค์ เทวดาคำดีมักจะทอดมองลงมายังโลกมนุษย์ เห็นนางบุญเรือนยังคงใช้ชีวิตเย็นชา ไม่มีแววตาสำนึกในใจ
ข้าไม่เคยโกรธเอ็งเลยสักครา เพียงอยากให้รู้ว่า ความดีนั้นไม่สูญเปล่า หากนางหันกลับมาทำดีเสียบ้าง วิถีชีวิตของนางก็คงไม่ต้องจมในความทุกข์เยี่ยงนี้
แต่โลกมนุษย์หาได้ยินเสียงจากสวรรค์ไม่ เทวดาคำดีจึงได้แต่เฝ้ามองอยู่ห่างๆ ด้วยหัวใจที่ยังเมตตาเหมือนเดิม แม้คนผู้นั้นไม่เคยเหลียวแลเขาเลยก็ตาม แต่ความรักของเทวดาคำดีก็ยังไม่เสื่อมคลาย เขายังคงหวังว่าสักวัน นางบุญเรือนจะเข้าใจความจริงของชีวิต และสิ่งที่เขาเฝ้าช่วยเหลือผู้อื่นมาโดยตลอด เวลาผ่านไปไม่นาน หลังจากที่นายคำดีสิ้นใจ นางบุญเรือนกลับดูเหมือนจะมีชีวิตที่ดีขึ้น นางเริ่มขายที่นา ขายควาย ขายของที่ผัวทิ้งไว้ เงินทองไหลเข้ามาในมือไม่ขาดสาย นางได้เงินมาก็แต่งตัวหรูหรา ใส่ทองเต็มแขน เดินตลาดทีไรก็กระหยิ่มยิ้มย่องในใจ คิดว่าตนฉลาดที่ไม่ต้องแบ่งข้าวของให้ใคร ชาวบ้านต่างก็ถอนหายใจเงียบๆ แล้วพากันเมินหน้าหนี เพราะแม้นางจะมีทรัพย์ แต่ในใจกลับแห้งแล้งยิ่งกว่าทุ่งนาหน้าแล้ง แต่พอมีเงินทองมากมายเข้าจริงๆ ใจของนางกลับไม่เป็นสุขอย่างที่คิด กลางวันก็ดูเหมือนยิ้มแย้ม แต่พอถึงยามค่ำคืนกลับเริ่มระแวง กลัวคนจะมาลักของ นางจึงเอาทรัพย์สินซ่อนไว้ตามมุมเรือน ทั้งในไห ข้างเสา ใต้พื้นกระดาน ทุกค่ำคืนก่อนนอน นางจะถือคบไฟเดินตรวจรอบเรือน ตาจ้องมองไปในความมืดด้วยความหวาดกลัว
ของของข้า ผู้ใดอย่าคิดจะมาแตะเชียว
นางพึมพำกับตนเองอยู่เสมอ แต่แล้วไม่นาน ความกลัวของนางก็เริ่มกลายเป็นอย่างอื่น เพราะบางคืน นางได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนอยู่รอบเรือน เสียงนั้นไม่ดังนักแต่สม่ำเสมอ บางครั้งยังมีเสียงไม้กระดานดังเอียดอาร์ต ราวกับใครย่างเท้าขึ้นบันไดมาช้าๆ นางบุญเรือนสะดุ้งทุกคราว ใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ตาเหลียวซ้ายแลขวาแต่ไม่เห็นผู้ใด มีเพียงสายลมเย็นที่พัดเข้ามาทางช่องหน้าต่าง พาให้เปลวตะเกียงไหวไปมา คืนแล้วคืนเล่า ความกลัวของนางยิ่งทวี จากที่เคยกลัวขโมย กลับกลายเป็นกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น กลัวเสียงฝีเท้าที่วนเวียนอยู่ไม่ห่าง และในใจลึกๆ นางเองก็เริ่มระแคะระคายว่าบางที ผู้ที่มาเดินรอบเรือนยามดึกนั้น อาจไม่ใช่ขโมย อย่างที่นางคิดก็เป็นได้ ความเครียดและความหวาดระแวงสะสมจนร่างกายรับไม่ไหว นางจึงล้มป่วย ร้องขอความช่วยเหลือจากใครๆ แต่กลับไม่มีใครสนใจ นางต้องนอนในกระท่อมเก่าๆ ไร้คนเหลียวแล ร่างกายผายผอม ผิวพรรณซีดเซียว ค่ำคืนหนึ่ง ขณะร่างกายอ่อนแรงที่สุด นางฝันเห็นนายคำดี สามีผู้จากไป เขาโผล่มาในฝันด้วยใบหน้าอ่อนโยนและแผ่แสงเย็นตา
ข้าขอโทษที่ไม่เคยเหลียวแลเอ็ง ขอโทษที่มองไม่เห็นความดีที่เอ็งทำ ข้ามันใจบาปนัก ไม่สมควรได้รับความเมตตาจากผู้ใด
เอ็งฟังให้ดีบุญเรือน ความดีที่เอ็งเคยทำต่อผู้อื่นมิได้สูญเปล่าเลย แม้ความโลภ ความอิจฉา หรือความโกรธจะพัดพาชีวิตให้หลงทาง แต่กุศลที่เคยสร้างจะคงอยู่ เป็นเครื่องปกปักรักษาใจเอ็ง ส่วนความชั่วที่เอ็งเคยก่อต่อผู้อื่นนั้น จะย้อนคืนมาหาเอ็งตามกฎแห่งกรรม จงจำไว้เถิดว่า ความดีและความชั่วมีผลเสมอ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่วันใดก็วันหนึ่งต้องพบเจอแน่แท้
นางบุญเรือนสะอื้นอย่างหนัก น้ำตาไหลลงมือและแผ่นอก ขณะหัวใจค่อยๆอ่อนแรง ร่างกายของนางเงียบสงบลงในที่สุด และหลับไปอย่างไม่มีวันกลับ
หากชื่นชอบผลงานของช่องเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ